สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดครับผม มากินปิกนิกกัน มาปิกนิกนอกบ้านกินข้าวนอกบ้านครับผมมื้อนี้
สวัสดีจ้า มากินข้าวปลาน้ำ
มาอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วครับ บ่แม่นจอดฮาวดีเดี๋ยวผมตั้งให้ชื่อมันใหม่แล้ว เป็นจอดล็อกแล็กแหละบัดนี้ ทำยังไง จอดล็อกแล็ก
สวัสดีครับ
<laughs> ข้าวเหนียวติ๊บบักใหญ่ๆคือเก่าครับผมนี่เบ้ย มื้อนี้มีหยังมากินปลาเนี่ยมื้อนี้
มื้อนี้มีก้อยข้าวปุ้นจ้า นี่กำลังสิก้อยข้าวปุ้น
เอาเลยบ่ เดี๋ยวเอาก้อยก็ได้ มันจะจืดติ อันนั้นมันได้ย่างอยู่
แล้วก็เสือร้องไห้ย่างนมงัว จะแนวแซ่บ
ปึ้งดึงเบ้ย นี่เป็นไดบาด นี่ มีย่างพวงนมกับเนื้อติดมันนี่ครับนี่ จัดมาอย่างละโลเลยเด้อครับเนี่ย นมโลหนึ่ง เนื้อติดมันโลหนึ่ง หมอซี่
ครับผม สวัสดีครับ กำลังดังไฟ
คนดังเลยเนี่ย
ครับผม
นี่คนดังครับ คนดังของแท้เลยนี่
ครับ มอสซี่ปากทางของฮีครับ
เนี่ย คนดังของแท้ครับ นี่ดังไฟ กำลังดังไฟสิย่าง
ครับ
เนื้อย่างพวงนมเนาะ
แม่นครับ
กินข้าวเที่ยง กินข้าว
ผมมาย่างเนื้อแซ่บๆ
ข้าวเที่ยงคือข้าวหยังมื้อนี้ ข้าวสวยนำกัน มื้อนี้มากินข้าวป่าครับ ไป เดี๋ยวไปกินนำกันนะครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำก็ได้พุ่น โอ้ บรรยากาศหนองเนาะ เงียบดีครับมื้อนี้ บ่ได้เอาเบ็ดมานำมื้อนี้ ลืมบอกหม่องเก่าแล้วครับนี่
ก็กันอีกแล้ว
หม่องเก่า หม่องเก่าเฮานี่แหละนี่ จาก EP แรกเนาะ ตัวนี้สิเป็น EP 2 นะนี่ กินข้าวป่า EP 2 นี่ จุดเดิมเลย
เดิมหม่องเก่าที่เดิม
เอาบาดนี้ย่างเรียบร้อยแล้วบาด อันนี้ก็แล้วก็ขึ้นละ ย่างหยังก่อนเนี่ย เอาทั้งนม เอาทั้งนั้นเลย ใส่ไปเลยอย่างสอง
อย่างละสอง
สองอย่างเลย
มันก็จะได้พร้อมกัน
แม่น
หอมดีจังวะ
ใส่ทั้งนมทั้งเนื้อเลย เวลาย่างสุกมามันก็ได้กินพร้อมกันนะ
ใช่
แม่น
เดี๋ยวกูใส่อยู่
ย่างไป วางเตาลง เตากับเตาย่างดีบ่เด้นี่ เตาอันนี้ก็เด่น เตาเฮ็ดมาอย่างมาตรฐานเลย
เป็นตาซื้อมาไว้อยู่ดอก
เหมาะสำหรับปิกนิก
เนาะ แซ่บ
อย่างเนื้อบรรยากาศ มันก็ดีปานนี้แล้วหาใช้ได้เนาะ
ทั้งน้ำยาทั้งน้ำยา
มันใหญ่
อย่าแอ
แอร์ แต่ว่าเอามาเฮ็ดเตา มันสิร้อนจักเทื่อบ่วะ
มันเย็นมันเนาะ
มันเย็นเด้ <laughs> ถังมันเย็น
โอ้ มอดสี่นี่ เห็นเหล่าแลนใส่เหล่าก้อนมูเลย
แม่นถูกต้องของชอบของมักครับ
เอ
นะค้รับ
ย
เจริญอาหารครับ
สั่นใส่เลย
หอม ยังบ่ได้ถือไฟไปไหนหอมห่วยๆเนาะ
ที่เสียก็เลิกเราแล้วครับอาจารย์ ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลแล้วเจ็ดหลานแล้ว3 ปี 4 ปี อันนี้
พอได้ลงถือความหอนมันก็หอมแหละ
คนย่างเบิ่งคนย่างแน่นั่น นี่
จอดล็อกแหลกคือเขา
จอดล็อกแรก
จอดล็อกแหลกเป็นคนอย่างคือเขา
เออ
หาว่ากูลอกแลกอีก
แต่แนวคล้ายกัน ลงช่องกัน อย่างก็แซ่บครับ สุดยอด
เหลืองแล้วบัดนี้
โอ้เด็ด
ได้ที่แล้วก็จะได้ที่แล้วบัด
เดี๋ยวมากินครับต่อไป
อย่างพวงนม หอมเป็นตะไนครับ มาเด้อครับมากินน้ำกันครับผม แซ่บๆน้ำกันวันหยุด มื้อนี้ปิกนิกกินข้าวนอกบ้าน แม่อันนี้เป็นตะลี่ตนแต่นี่ แนวขีบกระเด็น งอลองงองอยู่
ซอย ซอยยิกยิก เรื่องซอยไว้ใจผม
ตอนนี้มันยังไม่ทันได้ล็อกแรกเลยตอนนี้เบิ่งเดียวเห็นว่าตอนนี้มันยังนิ่งอยู่ได้ตอนนี้นะ เนี่ย <laughs> เห็นว่าไอ้ตอนนี้
ตอนนี้มันยังธรรมดา
มันก็ปกติแล้วตอนนี้นะ
อันนี้บ่ทันได้เบิด
นี่ มันบ่ทันได้ถึงแบบขีดมันคันถึงขีดมันปุ๊บนี่มันล็อกแรกทันทีเลยนี่
ไอ้ขวดเขียวน่ะ
<laughs>
ต้องเพิ่มอีก 1 แกลลอน
จอดล็อก จอดล็อกแรก ฉายาใหม่
เราเติมกัน เพราะว่าการหั่นจังสิ ผิว <laughs> ใช่ สั่งกันได้ ว่าเขาต้องให้พ่อครัวกันด้วย
กินน้ำเปล่า เฮ็ดน้ำเลย
ยี่มันคือ
จุจุจุ
ยำเด็ด
เป็นไง
เจ็บ ผม
ของอำลำ
เสียงหย่ำกรุบกรุบบ่ เดี๋ยวผมซิมมึงหน่อยเด้อ
ลองมา
ลองมึงแล้วเนี่ย
หากินยากที่แถวนี้ ร้านอาหารก็ไม่ขาย
มา มันก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องเอ้ย
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน
มาครับบัดนี้ กินข้าวครับผม มานั่งนั่ง นี่ข้าวเหนียว
จุครับ อยู่หน้า
ย่าง
พันบ่
ย่างเนื้อย่างเสือจับเบิ้งข้าวเหนียว เอา ข้าวเหนียวเป็น
พริกสดมีบ่วะ
เนี่ย ข้าว
ไม่
ข้าวกำ
มีอยู่
เดี๋ยวเบิ่ง
พันจะคำดู
ใบกับเข่าเบิ้งด้วย
อ๋อคือมีข้าวดำวะ
นี่
เขาอยากนี่แหละเนาะเบิดแล้ว
เตี้ย
ตุตุเข้าไป
โอ้บ่หลายเท่ กินเพื่อนอะไรพอดีเลยบ่
เอามาประดับไปได้
ห่อบ่
ห่อ
ตักน้ำจิ้มใส่เบิ้งบัด
ส่วนเลย แซ่บครับ
พวงนมครับ อุ้ยครับเนี่ยครับได้มากินเลย นะครับ ครับอีหลีครับ
กับบรรยากาศด้านหลัง
มาจ้ามากินข้าวปลาน้ำกันจ้า
กินข้าวนอกบ้านครับมื้อนี้ก็
มามามาข้าวปลา
ท้องฟ้าแจ่มใสเลยว่ามื้อนี้
มันช่างโสภาซะเหลือเกินวะที
แซ่บ
อืม
คำเขา จำ พริกหวาน
พริกมันมีอยู่ที่พริกหวาน
หวานเลย
กินก็น้ำห้ำ นกตัว
กัดเลย
พริกหวาน
กัดเลย
หวานอีหลีหวาน เกิดมาก็จะได้ยินนี่แหละพริกหวาน ตะกี้ยังว่า
พริกหวานเนาะ
มีอยู่ใส่พริกหวานนี่หว่านี่ <laughs> แปลกไปอย่างหนึ่งว่ะ
เป็นไง
ดูดดึม เอาน้ำปลาสิอีกหน่อยหนึง ว่าบ่ เพิ่นเล่นมากักมองจังสี่ก็ได้ผู้เดียวหรอบ่เนาะ
อืม
กูติตกปลาจังได๋
บ่ได้แล้ว
ผู้วานแหก็ซ้ำว่า ไล่ปลาไปติดมองให้เพิ่น ว่าบ่
อืม
สลาบพร้อมเนาะต้องมาใส่กลางวัน ยามมือคนมาหลายๆพร้อม
อืม
ซ้ำได้ปลาเขาดังนะ คือจังเขาเอาดังไปอ้อมน้ำ ข้างน้องเลยบ่
อืม
ไปได้เหอะ
มันเก็บบักขามเทศ
กินข้าวครับ
กินข้าวจ้า
เนี่ยไข่มดแดง
ไข่มดแดงตายเตี่ย
ความผิด
โอ้ คำหวาน
ไปท่านไหนไหมเก็บไปแล้ว
อันนี้ไม่ยากเก็บไปเลย
ถามพ่อใหญ่อันนั้นว่า เพิ่นมีเจ้าของบ่นี่ว่าซั่นนี่
ผู้ใด
อันเนี้ยบักขามเทศ
ทำให้เนาะ
คันเฮามาเก็บ
เกิดขึ้นธรรมชาติเนาะ
เจ้าของที่เพิ่น ประมาณนี้มั้ง
ถึงธรรมชาติได้หรือว่าได้ซื้อ
คันเก็บกินเฮาบ่ได้เก็บขายเป็นหยังดอก
แต่ว่าฟังมันอาจจะ
ไม่เหมือนพื้นที่เขา
ติดพื้นที่เขา แต่มันก็น่าจะเกิดเองอะ
เกิดเองเพิ่นนั่นล่ะ แต่คันอยู่ที่เพิ่น
แมนมันก็เป็นของเขา
กับของเพิ่นคือเอา
มันก็เป็นสิทธิ์เขา
นอกจากจังซี่
ตะคางน้องมาเป็น
แต่หม้องนี้เป็นของหลวงนะนี่
แมน ของเทศบาลละ
ต้นท่านไม่ต้น สารพัด
หลายเลยล่ะ นี่ต้นนี่
มันสุกแล้วมันหมดแล้วมันโดนมาแล้ว
หัวรถ
ต้นน้ำสา
อ่ะเลี้ยวไปแดงจะครึ่งพุ่นน่ะ ตรงหัวรถเฮานี่ไหมหลังคารถเนี่ย
กรอบ
แต่ต้นอยู่หน้าบ้านพุ่นน่ะสอยซุมื้อ มาเกือบเบิดบ้านจะเบิดคุ้มอยู่น่ะมาสอยอยู่น่ะ
ก็ออกทุกมื้อ
ออกซุมื้อ ตอนนั้นมีนกอีแซว ไปนอนอยู่หั่นตอนมันมีไฟอยู่หน้าบ้าน พอที่นี่ไฟหน้าบ้าน ถูกตัด มันมืดมันบ่มาเลยบัดนี้ ว่ามันถูกตัดยางตอนนั้นไฟหม้อไฟถูกตัดเขา บ่ได้จ่ายค่าไฟหมด ไฟหน้าบ้านถูกตัด ไฟเหล่านั้นก็ถูกตัดไปนำสงสัยแสดงว่า เขาใส่ไฟเฮาตัวนี้วะ แม่นบ่ เพราะอัน ไฟฟ้ามาต่อให้ใหม่ ไฟน่ะบ่มีแล้วบัดนี้ เพราะว่ามันว่ามันมีหอยมาจำไฟเจ้าเด้ อะไรไหม ไปขึ้นไปนี่ก็เป็นบ้านคนแล้วเนาะตรงไปนี่ก็เรียกตลาดของ
อิ่มระบาดเลยครับ โอ้ ข้าวยังเหลือเต็มติ๊บคือเก่า เริ่มแล้ว
เข้าปอด
เริ่มล็อกแรกแล้ว
เริ่มที่เข้าปอด
เริ่มจะเข้าอีล็อกเดิมแล้ว ล็อกแรกล็อกแรกแล้ว เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาเก็บบรรยากาศ
ตาม
บรรยากาศ ปิกนิกเนาะครับเนาะมาปิกนิกกินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ มาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งว่ากินข้าวนอกบ้านภายนอกมันก็บรรยากาศดีอีกแบบนึงครับ อากาศก็ดี ลมก็เย็น
แล้ว
ก็ คลิปนี้ก็สิได้ ลาไว้ส่ำนี้แหละครับผม สำหรับคลิปหน้าสิมีเฮ็ดหยังมีเมนูหยังก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เนาะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมทั้ง 3-4 คนนี่ก็ จะได้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบายพ้อกันใหม่เด้อจ้าคลิปหน้า
เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย
งวดหน้านึกเมนูออกเลย เอาแบบ บ่คือว่า